คนก็มา คนก็ถือว่าเขาเจ้าก็ว่ากลับ กลับมาแล้วได้กลับมาอีก
เพราะว่าเพิ่นมาแล้วเพิ่นมาขอโชคขอ
แม่น
แบบอธิษฐานขอก็คือสำเร็จ
แม่น เขาเรียกว่าบุญสัมพันธ์
ค่ะ
บุญสัมพันธ์กับสถานที่
ค่ะ
เออ บางทีหม้องนี้มันบ่มีเหตุบังเอิญที่ได้เข้ามา ผู้ที่บ่แม่นลูกแม่นหลานบ่แม่นเชื้อสายเพิ่น ลางคนมาก็บ่ลงรถ
ค่ะ
เออ มา พอกลับมามาจุดเลขจุดหยังอีกก็ได้
เพิ่นก็ได้
ก็กลับมาอีก <chuckles> เออ
ค่ะ ส่วนมากจะเป็นแต่คนเก่าๆค่ะ
ส่วนมากหน้าเก่าเก่าสิมา เออ เป็นสายแนนสายนั่นเพิ่น
ค่ะ
บางคน อ่า อาจจะเป็นบุญสัมพันธ์กับสถานที่มันบ่แน่นอนเดะ
ค่ะ
ห่าแต่อดีตชาติจักเราอยู่ไสแหน่
ค่ะ
อาจแต่ชาติก่อนอาจเราเคยอยู่นี่ก็มี เออ เที่ยเรากลับมาเมืองพ่อเมืองแม่ เออ เที่ยเพิ่นประสิทธิ์ อ่า ดวงให้เรา เปิดดวงให้เราจั่งซี้นะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เขตดงหนองตาลสิเป็นเมืองนคร พระนคร
อยู่นี่แม่นบ่ค่ะ
แม่นอยู่นี่ล่ะ
จะเป็นเมืองเก่า
เป็นเมืองเก่า
อื
อ่า
ม
เมืองพระน อ่า เป็นเมืองพราหมณ์ อ่า
เพราะว่าตรงตรงนี้เพิ่นเอิ้นอิหยังก่อค่ะอาจารย์
เอิ้นดงนาคนคร
ดงนาคนคร
แม่น
มันจะถ้าจะไปดงน้องตาลก็ต้องผ่านตรงนี้ก่อนแม่นบ่ค่ะ
แม่นต้องผ่านตรงนี้ก่อน ถือว่าเป็นเมืองราชครู
ค่ะ
เมืองผ้าขาว อ่า เมืองที่เพิ่นปลุกเสกปู่เกศแก้วขึ้นมา
ค่ะ
เออ ปู่เกศแก้วเกิด
เป็นศาลเก่าปู่เกศแก้วบ่ค่ะ
เป็นศาลเก่า เป็นตำนานเก่าเพิ่นอยู่นี่
ค่ะ
อ่า อยู่วัดดงตาลสิเป็นเมืองเก่า เมืองนคร
ค่ะ
มันเชื่อมกัน
ก็อยู่ดงน้องตาลไปจากนี่ก็บ่ไกลแม่นบ่
บ่ไกลประมาณสามกิโล
อ๋อจ้ะ
เออ ผู้ใดมาแต่ทางพู้นก็มาแวะพี้ก็ได้ เออ ไผมาทางพี้เราแวะพี้ก่อนแล้วไปดงตาลก็ได้
เพราะว่าก็คันเข้าทางบ้านสังแป้นก็คือต้องมา
แม่น อ่าศาลเก่าดงนาคนคร
อ่า แล้วจั่งค่อยไปดงหนองตาลต่อประมาณสามกิโลเนาะค่ะ
ไปแม่น ดงหนองตาล สามกิโล แม่น
อืม
นั่นล่ะ ตรงนี้คนก็มา คนก็ถือว่าเขาเจ้าก็ว่ากลับ กลับมาแล้วได้กลับมาอีก
เพราะว่าเพิ่นมาแล้วเพิ่นมาขอโชคขอ
แม่น
แบบอธิษฐานขอก็คือสำเร็จ
แม่น เขาเรียกว่าบุญสัมพันธ์
ค่ะ
บุญสัมพันธ์กับสถานที่
ค่ะ
เออ บางทีหม้องนี้มันบ่มีเหตุบังเอิญที่ได้เข้ามา ผู้ที่บ่แม่นลูกแม่นหลานบ่แม่นเชื้อสายเพิ่น ลางคนมาก็บ่ลงรถ
ค่ะ
เออ มาแล้วก็ มาแล้วก็แว่รถกลับซื่อซื่อ เออ ผู้ลางคนเขาเจ้ามาแล้วเพิ่นลงมาแล้วเพิ่นรู้โลดหม้องนั้นหม้องนี้
ค่ะ
เพิ่นไปกราบไปไหว้
ค่ะ
เออ พอกลับมามาจุดเลขจุดหยังอีกก็ได้
เพิ่นก็ได้
ก็กลับมาอีก <chuckles> เออ
ค่ะ ส่วนมากจะเป็นแต่คนเก่าๆค่ะ
ส่วนมากหน้าเก่าเก่าสิมา เออ เป็นสายแนนสายนั่นเพิ่น
ค่ะ
บางคน อ่า อาจจะเป็นบุญสัมพันธ์กับสถานที่มันบ่แน่นอนเดะ
ค่ะ
ห่าแต่อดีตชาติจักเราอยู่ไสแหน่
ค่ะ
อาจแต่ชาติก่อนอาจเราเคยอยู่นี่ก็มี เออ เที่ยเรากลับมาเมืองพ่อเมืองแม่ เออ เที่ยเพิ่นประสิทธิ์ อ่า ดวงให้เรา เปิดดวงให้เราจั่งซี้นะ
จ้ะ
เออ มันบ่แน่นอน เพราะฉะนั้นแล้ว
อ๋อ
อ่า ก็เชิญชวนผู้ใดบ่ทันได้เคยมา อ่า ก็ลองมา
เพราะว่าคันมาวัดดงหนองตาลก็ต้องผ่านตรงนี้อยู่แล้วเนาะค่ะ
ผ่านคือเก่า อ่า ผ่านคือเก่า
อ่ะ เอฟซี
อืม
ก็แวะเข้ามากราบไหว้อยู่นี่นำเนาะค่ะ แล้วก็จั่งค่อยไปดงหนองตาลต่อก็ได้นะคะหรือว่าผู้ใดที่มาแต่ทางเข้าทางทางอีกทางหนึ่ง
อ่า ครับ ทางบ้านขมิ้น
ค่ะแล้วก็
อืมทาง
ไหว้อยู่วัดดงหนองตาลแล้ว
ครับ
สิเดินทางมา
เลี้ยวซ้ายมาเลย ออกจากดงตาลเลี้ยวซ้ายมาเลย
ค่ะ
อ่า เลี้ยวซ้ายตรงมาเรื่อยมีป้ายนำมาตลอดทาง
จะมีป้ายบอกทางอยู่เนาะค่ะ
อ่า เขียนว่าดงนาคนคร
ค่ะ หรือว่าปักหมุดมาก็ฮอดเลย
อ่า ฮอดครับ
ค่ะ
อ่า ดงนาคนครฮอดเลย
อ่ะ มา มาแล้วเราก็ต้องมากราบไหว้สองทีเนาะค่ะเพราะว่ามันบ่ไกลกัน
อ่าถึงจะถึงจะเต็ม อืม
จ้ะ
ถึงจะเต็มนะครับ
เพราะว่าตรงนี้เป็นเมืองเก่า
มา เป็นเมืองพ่อเพิ่นเลย
อ๋อจ้ะ
เอ่อเมืองพ่อพระปู่พระขาวมหามุนีเลย
ค่ะ
อ่า เป็นปู่ใหญ่ เป็นปู่พระขาวมหามุนี ถือว่าเป็นบรมครูแห่งนาคทั้งปวง
ค่ะ
เออ แต่ตำนานเพิ่นถือว่าเป็นพ่อพระอินทร์ลงมา ลงมา อ่า จำแลงลงมาสอนเผ่านาคที่ว่าดื้อ เออมาอยู่ในศีลในธรรม
ค่ะ
นั่นแหละ มันเป็นจั่งซั้น
ค่ะ
ละมี มีตำนานเล่ามา เอ่อ จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์สืบทอดมา อาจารย์ต้อมก็เลยมารวบรวม เอ่อ เฮ็ดเป็น อ่า ตำนาน แล้วก็สืบสานเป็นวัฒนธรรมไว้ ให้คนรุ่นเก่ารุ่นหลังได้เข้ามาศึกษา
ค่ะ
เข้ามารู้เรื่องประวัติตำนาน เอ่อ ตำนานความเชื่อ
ค่ะ
เอ่อ ท้องถิ่นนะ จากสายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ลักษณะนี้
อ่ะ เอฟ ซี ก็ปักหมุดมาได้นะคะ
อืม
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ เป็นเลขมงคลของเดือนพฤษภาคม
อืม อ่า เลขมงคล
เป็นตัวเลขมงคลนะคะ
อ่า แนวหมู่นี้มัน มันว่าบ่ได้ <laughs> เออ
แต่ว่า
อยู่ที่โชค
อาจารย์ก็ให้ลูกศิษย์ลูกหาที่มาสองงวดติดแล้วเนาะค่ะ
สองงวด มันหลายหลายงวดแล้ว
อา
มันบ่ว่าแต่สองงวด เออ
อืม
งวดหลังหลังมันก็ได้ เออ
ค่ะ
เพราะว่าเราบ่ค่อยออกสื่อ เออบ่ค่อยออกสื่อเวลาไปบวงสรวงอันนั้นอันนี้จั่งซี้นะ
จ้า
เออ ก็ลางเที่ย เออ มักเลขตัวนี้เด้อคณะศรัทธา เออเสี่ยงไว้แหน่เที่ยมันออกจั่งซี้นะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ออกมาเรื่อยเรื่อยนะ
ค่ะ
เออบางเที่ยเลขสามตัวมันก็สับกัน
อ๋อ
จั่งซี้นะ
อาจจะเป็นสามตัวโต๊ดที่อาจารย์บอกไปว่า
เออ
ลองเบิ่งแหน่เด้อจั่งซี้กับลูกศิษย์ลูกหาถามอาจารย์อาจารย์ก็จะบอกไป เวลาไปงานบวงสรวงหรือว่าไปทำพิธีต่างๆแต่ละสถานที่เนาะค่ะ
แม่น แม่น แม่น
แต่สำหรับสายลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ต้อมเนี่ยก็ได้โชคมาตลอดเนาะค่ะ
ได้โชคตลอด ได้เฮ็ดได้สร้างก็ยามนี่ล่ะ เออ โชคลางเที่ยเพิ่นก็ไปบอกเอง
ค่ะ อืม
ลางเที่ยก็เป็น เอาเป็นหน้าอาจารย์ต้อมไป
ไปหาลูกศิษย์ลูกหา
เออไปหาบอกเขานอนตอนสิแจ้งซื้อเอาเด้อตัวนี้จั่งซี้นะ
ค่ะ
เขาสะดุ้งเขาก็จำได้เขามาเขียนไว้เขาก็ไปซื้อก็ถูก
ค่ะ ค่ะ ก็คืออาจารย์ว่ามันก็สิมีส่วนว่าเป็นบุญสัมพันธ์กันนำ
เออ แม่น เป็นบุญสัมพันธ์กัน
ค่ะ
ครับ มันบ่แน่บ่นอน ลางเที่ยบุญเรายังบ่เปิด
ค่ะ
ลางเที่ยอาจเราสิมาเปิดกับปู่ผ้าขาวก็ได้ เออ เพราะว่ามานี่เราต้อง
ต้อง
อ่า มาสักการะเพิ่นแล้วเอาหน้าผากให้เพิ่นเปิดดวงให้
ค่ะ
เออ คันลางเทื่อมาเปิดนำอาจารย์ก็ได้
ค่ะก็
เออ ถือเป็นครูเดียวกัน เป็นครูธรรมเดียวกันกับเพิ่น
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ก็ลงหน้าหน้าทองหรือว่าจะเป็นซักอ่าว่าน
อ่า สักว่านดอกทอง มหาดอกทอง
ว่าน ค่ะ หรือว่า
เออ เบอร์โทร
ต่างๆที่ เอฟ ซี นะคะมีเรื่องอหย่างอยากสอบถามอาจารย์ก็สามารถโทรมาได้เบอร์โทรของอาจารย์เนาะค่ะเบอร์ใดก็จ้า
อ่า แม่น อ่า ศูนย์เก้าสาม เจ็ดศูนย์แปด
ศู
หกเจ็ดสามสอง
อ่ะให้ เอฟ ซี นะคะ
ลางเที่ยมันก็ออกเลขนี่ล่ะเบอร์โทร
ศูนย์
เออ
เก้าสาม
เจ็ดศูนย์แปด
เจ็ดศูนย์แปด
หกเจ็ดสามสอง
หกเจ็ดสามสองสามารถโทรนะคะโทรมาได้เนาะค่ะ
อืม งวดอั่น ออกสามสองเขาเจ้าก็ถูก
โอ้ <laughs> อยู่เบอร์โทร
แม่น เขาเจ้ามาขอเบอร์โทร มันก็เป็นความบังเอิญนำแหน่ว่าอาจารย์หนูขอ
ค่ะ
อั่น เบอร์โทรแหน่ เที่ยได้ อั่น ติดต่ออาจารย์มาอีกว่าซั้น
ค่ะ
ก็เลยว่า เออ อ่า เขาก็ เอ้า มันคือ อั่น สิบ่ออกเลขอาจารย์บ่ อั่น เลขเบอร์โทรก็ลองเสี่ยงเบิ่งตั่วซั้นดอก
อืม
เจ็ดสามสองนี่มันมักออกดู๋แท้เดะกับเจ็ดเก้านี่ซั้นดอก
ค่ะเพิ่นก็ได้อีหลี
ได้อีหลีแม่นมันเป็นเหตุบังเอิญ
สามสองสองสาม
เหตุ
ค่ะ
บุญสัมพันธ์เพิ่นว่าครับ บุญสัมพันธ์
ค่ะ
นั่นล่ะ ผู้ใดมาเพิ่นก็จั่งมาเบิ่ง เออ มาเบิ่งมา
แต่ส่วนมากก็จะมีความฝันนำเนาะค่ะจังหกสามกับเจ็ดสองบางหนึ่งนั่นก็จะเป็นความฝันของอาจารย์นำแต่มื้อนี้ก็เพิ่งวันที่สิบเจ็ด
แม่นมีความฝันมา สิบเจ็ด
อาจารย์ยังบ่ทันได้ฝันแต่ตัวเลขที่ให้ไปก่อนนี่เป็นเลขมงคลของเดือนพฤษภาคมเนาะค่ะ
ยัง เออ ถ้าฝันนี่คือจั่งว่าเจ้าของฝันน่ะ คือจั่งบ่ได้ฝันน่ะ คือจั่งไปหม้อง หม้องแท้ตัวจริงจั่งซี้นะ
อ๋อจ้ะ
เออ บัดนี้มันเห็นแล้วมัน มันฝันแล้วมันสิจำได้ คันมันแม่น
ค่ะ
เออ คัน คันบ่แม่นนี่ฝันแล้วสิจำบ่ได้ สิลืมไปเลยว่าฝันอิหยังคืนนั้นจั่งซี้นะ
ค่ะ
นั่นล่ะ ส่วนมากสิเป็นตอนสิแจ้ง คันเพิ่นสิให้
อืม ก็สิเป็นฝันช่วงค่อนสิแจ้ง
แม่น
เพิ่นสิคันเพิ่นสิให้เพราะว่ามันสิจำได้แม่นบ่ค่ะ
ช่วง แม่นตื่นขึ้นมามันสิจำได้โลด เออ มันสิ ลางเที่ยก็เป็น เป็นเหตุการณ์ เราก็มาตีเอา ฝันเห็นผู้นั้น ฝันเห็นผู้นี้ เราก็โทรไปถาม
ค่ะ
เออ ฝันเห็นเจ้าตายเด้อจั่งซี้นะ เออ เจ้าอายุเท่าไรจั่งซี้นะ
ค่ะ
เออ ฝันก็ออกอายุเขา <chuckles> เออ
อ่ะแต่ว่าอันนี้เราก็เดี๋ยวความฝันของอาจารย์ต้อมก็ค่อยมาตามต่อเนาะค่ะ
อืม อืม ครับ
เพราะว่าอาจารย์ยังบ่ทันได้ฝันแต่ว่าหลังจากไปทำพิธีบวงสรวงอยู่บ้านแอดการ์เมื่อคืนนี้แล้วยังบ่ทันมียังบ่ทันฝันหยังเนาะค่ะ
ยังบ่ฝัน แต่ก่อนสิฝัน แต่ก่อนสิไปฝัน ฝันว่า อ่า เห็นงู งูเห่าแต่โตใหญ่เดะ งูนี่แบบงูแบบใหญ่เลย งูแบบแผ่เบี้ยบักใหญ่เลย
ค่ะ
ขึ้นมาตัดหน้ารถนะ หายปึ้งขึ้นมาจั่งซี้
ค่ะ
เออ เห็นขึ้นมาแล้ว เอ้า งูตั่วนั้นว่าซั้น ยกคอขึ้น บัดนี้ไปเบิ่งใกล้ใกล้แล้วเป็นบายศรี เออ เป็นบายศรีพญานาค เป็นงูอะ เป็นงูเห่า บัดนี้หายวับไป มึงดู นั่นล่ะ
ก่อนสิไปบวงสรวง
แม่น ก่อนสิไปบวงสรวง เพิ่นก็มีอิหยังสิบอกบ่ จั่งใดหั้นนะ ตีปริศนานี่ยังบ่ทันได้
โอ้แต่ว่าอาจารย์ยังตีปริศนาบ่ทันได้
อ่า เออ แล้วเมื่อคืนเพิ่นถามว่างู งูก็เป็นหยัง งูมันก็เป็น บางคนก็ว่างูเป็นเจ็ด งูเป็นเก้า ก็ว่า
เพราะมันเป็นงูใหญ่เนาะค่ะ
มันเป็นงูใหญ่ เป็นงูนาคนะ นั่นล่ะ อืม
โอ้แต่ว่าคัน <laughs> เป็นเจ็ดเป็นเก้านี่ก็อยู่ในตัวเลขมงคลที่อาจารย์ให้ไปเลยถ้าตัดออกมาเนาะค่ะเจ็ดแปดเก้านะ
เออ เออ แล้วเลขเลขเลขประจำเดือน
มันก็เป็นเจ็ดเก้า
เลขมงมงคล
อืม ค่ะอ่ะเดี๋ยวเราก็จังค่อยมาติดตามความฝันของอาจารย์ต้อมต่อนะคะ
อืม อา ครับ